รวดเร็ว ชัดเจน รอบด้าน เข้าถึงทุกพื้นที่ กับเรา CK News
สกลนครปล่อยขบวนเครื่องอุปโภคบริโภคเครื่องจักรสนับสนุนทหารชายแดน จังหวัดสกลนครปล่อยขบวนข้าวสารอาหารแห้งเครื่องอุปโภคบริโภคสนับสนุนทหารที่ปฏิบัติหน้าที่ในชายแดนกัมพูชาขณะที่ทหารนทพตบเท้าเข้าบริจาคโลหิตไปช่วยผู้ได้รับบาดเจ็บอบจเปิดรับบริจาคสิ่งของวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ศาลากลางจังหวัดสกลนครนายชูศักดิ์รู้ยิ่งผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องปล่อยขบวนรถบรรทุกสัมภาระข้าวสารอาหารแห้งเครื่องอุปโภคบริโภคน้ำดื่มยารักษาโรคเครื่องจักรกลตลอดจนของใช้ที่จำเป็นเช่นรถบรรทุกที่จะอพยพรถผลิตน้ำดื่มรถน้ำเพื่อสนับสนุนหากเกิดไฟไหม้จากถูกขีปนาวุธและสนับสนุนน้ำในการอุปโภคบริโภคในศูนย์พักพิงไปสนับสนุนทหารที่ปฏิบัติหน้าที่ในชายแดนประเทศกัมพูชาประกอบด้วยชุดเครื่องจักรกลปฏิบัติการรถผลิตกระแสไฟฟ้าและรถเคนรวม สิบเจ็ด คันในภารกิจพิทักษ์พื้นที่ส่วนหลังทั้งนี้จากสถานการณ์สู้รบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาที่เกิดขึ้นในพื้นที่ชายแดนกัมพูชาส่งผลกระทบให้กับพี่น้องประชาชนได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตเป็นจำนวนมากและประชาชนต้องอพยพจากเหตุการณ์ชายแดนไทยกัมพูชากว่า หนึ่งแสน คนไปยังศูนย์พักพิง สองร้อยเก้าสิบห้า แห่งดังนั้นเพื่อเป็นการช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนที่กำลังประสบกับสถานการณ์ดังกล่าว ไปให้การสนับสนุนเพื่อพิทักษ์พื้นที่ส่วนหลังในเขตพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษต่อไปส่วนที่ธนาคารเลือดอาคารอุบัติเหตุฉุกเฉินชั้นห้าโรงพยาบาลสกลนครพันเอกอิทธิพลเดียงสา หัวหน้าวส เก้าศูนย์เก้า สนพสอง นทพนำกำลังพลเข้าร่วมกับประชาชนในพื้นที่บริจาคโลหิตเพื่อเตรียมความพร้อมการสำรองโลหิตไว้สนับสนุนโรงพยาบาลและหน่วยงานสาธารณสุขในเขตพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ จากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาส่วนที่อบจสกลนครนางณฤมลสัพพโสนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครนายพัฒนาสัพพโสสสสกลนครเขตสี่พรรคเพื่อไทยนางจิรัชยาสัพพโสสสสกลนครเขตสามพรรคเพื่อไทยพร้อมเจ้าหน้าที่ก็เปิดบริจาคสิ่งของของกินของใช้จากเพื่อนร่วมชาติเพื่อนำไปสนับสนุนเหล่าทหารหาญซึ่งเสียสละปกป้องประเทศชาติแทนพี่น้องประชาชน